สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Spiral Abyss รอบใหม่นะครับทุกคนครับอ่ายังเป็น สองจุดเจ็ด อยู่นะมอนเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ แต่ว่า buff อ่ารอบนี้ไม่ไม่ได้ดีเหมือนรอบก่อนแล้วนะครับทุกคนครับเอ่อ buff เป็นกด skill แล้วก็ตีมอนจะระเบิดขึ้นมานะครับด้วย damage ประมาณหนึ่งไม่เยอะนะครับทุกคนครับ โอเค เรามาดูว่าเราจะเล่นยังไงนะครับทุกคนครับ พี่จะลองใช้ปาร์ตี้นี้ดูนะทุกคนนะคราวที่แล้วเราใช้ไรเดนนะครับ แต่รอบนี้พี่จะลองเปลี่ยนเป็น Kuki Shinobu ดูนะครับทุกคนครับว่าจะไหวหรือเปล่า เออ น่าจะไหวหรือเปล่าด้วยพลังแห่ง Kuki Shinobu นะครับทุกคนครับ น่าจะไหวนะ น่าจะไหวหรือถ้าสมมุติว่าพี่ไม่เอาจงลี่ไปอ่ะ มีพลังแห่งการฮิวแล้วอ่ะ เออ พี่เอาแบบไรเดนไปเลยได้ไหม เออ ทุกคนคิดว่าพี่จะรอดไหม พี่ว่ามีมันน่าจะรอดได้อยู่นะ มันจะยากตรงเดียวก็คือไอ้ตรงเมกุเกกินะครับทุกคนครับ ถ้าคุกกี้ไม่โดน one hit dead อ่ะ มันก็ไปได้นะทุกคนนะ ส่วนครึ่งบนนะครับทุกคนครับ ครึ่งบนเราก็ อ่า เราต้องการไฟนะครับ เยอะๆเลยนะครับ ทุกคนครับ กับลมนะครับ แล้วก็อย่างนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ ไปนี่นะครับทุกคนครับ มาถึงก็จงลี่ก็บอมก่อนเลย
拒收并蓄，天理长驱。
เออ จงลี่บอมก่อนเลยครับทุกคนครับ แล้วก็ฟูบ้าครับทุกคนครับ
喷火！
แล้วก็
七武士
โยนรวมครับ
超级风模块，吸附力测试，六三零八射风单元。
โป้ง อย่าให้มันได้ขยับครับทุกคนครับ อย่าให้มันได้ขยับ เออ แล้วก็
有大家在身边，伤
อย่าลืมบอมตรงนี้ด้วยครับทุกคนครับเออลืมครับเออ
见识下师傅的枪法。
ลืม
好，
แตกไปหนึ่งแตกไปสองครับ
呀，
สวยงามครับ ปลอมมันครับทุกคนครับ มุดขึ้นมา มุดขึ้นมา สวยครับทุกคนครับ แล้วก็ดูดครับทุกคนครับ เออ ดูด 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 เอาจงลี่บอมครับทุกคนครับ
此乃天道，
ล็อกไว้นะครับทุกคนครับล็อกไว้ก่อน
震天撼地。
เติมไฟครับทุกคนครับ เติมไฟหน่อย เติมไฟหน่อย ตูม
嘿，
เออได้แล้วครับทุกคนครับ ได้ละโยนครับทุกคนครับดูดเข้ามาครับทุกคนครับ
无相之风引造，烧起来吧，
เออขยันเหรอขยันปล่อยพลังเหรอเพื่อน
该走攻击了。好，嘿，
ขยันปล่อยพลังเหรอเพื่อน
呀，嘿，确认安全距离。
ดูดเข้าไปครับทำลายล้างครับทุกคนครับ แตกไหม
嘿，
แตกไหม เรียบร้อยครับทุกคนครับ
嘿，
ยิงยิงยิงไปครับทุกคนครับ
想不通就打点喽，
ด้านนี้ปล่อยกงล้อครับทุกคนครับ หลบหลบครับทุกคนครับ มันพุ่งพุ่งครับทุกคนครับ
热乎热乎嘛。
ปล่อยไฟออกไปครับทุกคนครับ
烧起来吧！
เติมไฟหน่อยครับทุกคนครับ แล้วตีตีด้วยครับทุกคนครับ กลางโล่ครับทุกคนครับเออ
安如磐石，
drop ลงไปครับทุกคนครับ
天动万象。
อืม แล้วก็ตีตีด้วยนะครับทุกคนครับ
吸附力测试，
ตูมเข้าไปนะครับทุกคนครับ ตูมแล้วตีตีด้วยนะ เออ ตูมแล้วตีตีด้วย
有大家在身边，
drop วงได้ drop ไปเลยครับทุกคนครับ
六三零八射风单元，
นี่แน่ครับทุกคนครับวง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 อ่าจงนี่กลางโล่ครับทุกคนครับ ด้านนี้ก็โยนไฟลงไป
超扩散态，呀，光吧，
โยนไฟลงไปนะครับทุกคนครับ
喷火，
ตู้มเข้าให้แล้วก็ตีตีครับทุกคนครับ
嗯，
เออ มา โดนติดติดติดเอาจงลี่ไปขึ้นเสาครับทุกคนครับ
此乃天道，
เออ ขึ้นทำไมล่ะ ขึ้นทำไมล่ะ
拒收并蓄。
ได้ไหมได้ไหม คิดว่าจะได้ไหมครับทุกคนครับ เออ คิดว่าจะได้ไหมโป้ง
确认安全距离，吸附力测试，
โป้งนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็วางคูบ้านะครับ
热乎热乎嘛，嘿。
เติมไฟนะครับทุกคนครับ เรียบร้อยนะทุกคนนะ นี่คือแบบไม่มีการอั้นนะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวรีเอาก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะครับมาดูปาร์ตี้ล่างก่อนนะทุกคนนะ buff มันไม่ได้เอื้อมากนะครับ อ่าจะเป็นหุ่นยนต์เนาะทุกคนเนาะมาถึงปุ๊บเราก็ต้องเติมสายฟ้านะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็พุ่งชนนะครับโจ๊ะเขาให้นะครับ ปังเขาให้นะครับทุกคนครับ
海雨留红，一线难化。
เออ เรียบร้อยครับทุกคนครับ
火乐，
นี่แน่เติมเข้าไปเลยครับทุกคนครับเติมเข้าไปเลยป้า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 ตีเข้าไปนะครับทุกคนครับตีเข้าไป อุ้ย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 ทำร้ายฉันทำไมทำร้ายฉันทำไม นี่แน่ครับทุกคนครับแตกไปหนึ่งครับทุกคนครับแตกไปหนึ่งละปัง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 โอเคครับทุกคนครับ ใช้ท่ายิงจรวดนะทุกคนนะ เออ หลบมาด้านนี้ครับทุกคนครับแล้วก็ปัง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 ครับทุกคนครับฟาดเลยครับตูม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  ต้มครับหลบครับทุกคนครับหลบด้านนี้หน่อยครับทุกคนครับตูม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 เออดูอ่าพลังในการฮิวก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ หลบครับทุกคนครับปังเขาให้ นี่แน่ครับทุกคนครับ แล้วก็สิบห้าวินะครับทุกคนครับสิบห้าวิ
草前环，
นี่แน่ครับทุกคนครับสิบวินะครับแตกแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เนี่ยทุกคนเออรวมพลังกลายเป็นซุปเปอร์สายฟ้าน้ำเลยนะทุกคนนะเออสายฟ้าสองน้ำสองถือว่า เฮ้ย มันแบบพี่บอกเลยนะมันคือ nation ตัวใหม่เพราะว่าฮิวสายฟ้าแล้วก็ damage แรงเนี่ยมันหา มันหาอะไรมาทดแทนไม่ได้แล้วล่ะเออ อ่าแล้วครับทุกคนครับ มาดูนะครับทุกคนครับว่ารอดไม่รอดนะครับ ไม่ได้อั้นมานะทุกคนนะไม่ได้อั้นมานะครับ กลางโล่นะครับทุกคนครับเติมไฟนะครับทุกคนครับแล้วก็
吸附力测试。
นี่แน่ครับ เออสวยครับทุกคนครับ โดนเข้าไปตรงนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็บอมตรงนี้นะครับทุกคนครับ จงลี่หลบเข้ามาด้านในนะครับเทียนตึกฉางจู้นะครับทุกคนครับแล้วก็บอมครับทุกคนครับบอมครับ ตีเข้าไปครับ
六三零八
เออ
单元。
จังหวะนี้ครับดูดครับทุกคนครับจะหนีไปไหนครับทุกคนครับ หนีไปไหนแล้วเพื่อน
爬起来，爬起来！
เออ หมาทางนี้ก็มีครับทุกคนครับหมาทางนี้ก็มี อืม
该走攻击了。
นี่แหละบอมเข้าไปครับทุกคนครับบอมเข้าไปก่อน เอ้ยโอ้โห โดนมันทุบกระเด็นครับทุกคนครับ
天
สไนเทียต้า drop ไปก่อนครับทุกคนครับ drop ไปก่อน นี่แบบ พอจะแบบเสียเวลาเนี่ยพอเสียเวลาเนี่ยเออ ตีเข้าไปครับทุกคนครับ
有大家在身边，伤我就不会痛。
อืมอืม drop ครับทุกคนครับ
天动万象。
โดนไหมโดนสลามไหม ยังไม่ตายเหรอเออตายแล้วครับทุกคนครับ นี่แน่ครับทุกคนครับ นี่แน่ตีเข้าไปครับทุกคนครับแม่เวลาแบบไม่ค่อยสวยเลยนะเวลาไม่ค่อยสวยเลยครับอัดเลยครับทุกคนครับอัดเลย
此乃天道。
เออ นี่แน่ครับทุกคนครับสี่สิบห้าวินะทุกคนนะสี่สิบห้าวิ มาดูข้างล่างครับหนึ่งนาทีสี่สิบห้าจะทำได้หรือเปล่านะแบบ ไม่ได้อั้นมาเนี่ยเออ ควรจะกดอะไรก่อนครับทุกคนครับ จังหวะนี้นะทุกคนนะควรจะกดแบบนี้ก่อนครับทุกคนครับโจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนครับ
无处遁逃。虚线
เออ
雨线难画，
นี่แน่ครับทุกคนครับ
知识成景。
อืม
绝望。
เติมสายฟ้าตรงนี้นะครับทุกคนครับเติมเข้าไปนะครับตีตีตีก่อนนะครับทุกคนครับรอจังหวะครับทุกคนครับรอจังหวะฟาดเลยครับทุกคนครับ
断绝。
อั้นไว้นานเดี๋ยวมีปัญหาครับทุกคนครับเอออั้นไว้นานเดี๋ยวไม่ได้นะครับทุกคนครับ พยายามใช้ step หลบบ้างนะทุกคนนะพยายามใช้ step หลบบ้างนะครับทุกคนครับ เออโดนครับทุกคนครับ โดนก็สู้ครับทุกคนครับโดนก็สู้
生成收工，
โดนก็สู้ครับ
断，彩雨留痕，
เอ อโดนครับทุกคนครับโดนก็สู้ครับทุกคนครับโดนก็สู้
别来碍事，
อืม
泡影看破，
ไปทางนี้ครับทุกคนครับไปทางนี้ หลบเข้าไปครับทุกคนครับเออหลบเข้าไปครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้คุกกี้ไม่ทันครับทุกคนครับจังหวะนี้ชี้ๆครับทุกคนครับหลบใบมีด เออโดนครับทุกคนครับ
微光无数，
เราก็โดนนะ
掩饰无痕，
นี่แน่ครับทุกคนครับ ulti ก็ต้องมานะครับทุกคนครับ
雨线难画，
ulti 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 เออสวยครับทุกคนครับสวนได้พอดีนะ
不华生命，好好站稳了。
สวนได้พอดีครับทุกคนครับ
此刻，
เปียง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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บสวยครับทุกคนครับโอ้ยหลบได้หลบได้รอบนี้หลบได้ครับทุกคนครับรอบนี้หลบได้
寂灭之时，
อืม
无处遁逃。
อะไรอะไปทางไหนครับทุกคนครับไปทางนี้ครับ จังหวะนี้ครับ พุ่งเข้าไปนะทุกคนนะ
生成
สิบเจ็ดวินะครับทุกคนครับสิบเจ็ดวิเหมือนจะได้นะทุกคนนะเหมือนจะได้ครับ เออ
鱼雷，
อัดครับทุกคนครับอัดครับแล้วก็เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ยโอ้ยมันสวนเราครับทุกคนครับแต่ดีที่เป็นไรเดนนะครับทุกคนครับได้ไหมเรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โห
断绝。
เอ้ยหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะทุกคนนะปาร์ตี้นี้ไม่ได้อั้นมาทำได้นะเออไม่ได้อั้นมาทำได้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะทุกคนนะแต่รอบสามนี่ไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับไม่ได้เดี๋ยวก็รีนะครับ เอาละครับทุกคนครับด่านสามเราจะปรับปาร์ตี้กันนิดนึงนะทุกคนนะข้างล่างนี่คือเราเอา ไรเดนไปนะครับทุกคนครับไหวนะไหวนะเออถ้าไม่ตายคือก็ชนะได้นะครับทุกคนครับไปกับ อ่าปาร์ตี้ดูโอ Hydro นะครับทุกคนครับกับอ่า นี่ครับเนชั่นตัวใหม่นะทุกคนนะ Kuki Shinobu นะครับครึ่งบนนะทุกคนนะซูโคสอ่าด่านสามเนี่ยซูโคสดูดไม่ค่อยอยู่ละ เออ เลยต้องใช้ตัวอื่นนะครับทุกคนครับในการทำ damage นะ จะเอาอะไรไปทำ damage มันดี แช่แข็งไหม ทุกคนว่าแช่แข็งไหมเออเอาจงลี่ไปด้วยน่าจะรอดไปถึงด่านสุดท้ายได้อยู่นะมาลองดูดีกว่าทุกคนเออจะเอาแช่แข็งไปเฮ้ยคิดอะไรวะเนี่ย เอาละครับทุกคนครับมาดูนะครับทุกคนครับว่าปาร์ตี้แช่แข็งจะทำได้ดีอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับทุกคนครับเออจริงๆเราต้องแบบเอาน้ำวาง เอาน้ำวางก่อนแบบนี้ครับทุกคนครับ เพราะว่าเราจะได้แช่แข็งเขาไว้ได้นะทุกคนนะเออ ปัดเข้าไปครับทุกคนครับปัดเข้าไปแล้วก็บอมครับทุกคนครับ จะได้แบบไม่ขยับไปไหนครับทุกคนครับอืม ดีครับทุกคนครับดีครับ ปัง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 มาตีตัวนี้ก่อนครับไอตัวที่แบบมันก็จะตายครับทุกคนครับเออตีเข้าไปครับทุกคนครับแล้วก็กลางโล่ครับ เออไอตัวนี้มันจะหนีไปครับทุกคนครับตัวนี้มันจะหนีไปกลางน้ำนะครับทุกคนครับแล้วก็ แช่แข็งครับปัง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 สิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า สิบสี่สิบสามสิบสองเออ แม่ ได้เท่าไหร่ครับสิบกว่าวินะทุกคนนะไม่ได้ดีเท่าที่คิดไว้ เออไม่ได้ดีเท่าที่คิดไว้เลย มา ความหนักหน่วงยังไปอยู่ที่ปาร์ตี้นี้แล้วครับทุกคนครับ เออ อัดเข้าไปนะครับทุกคนครับอัดเข้าไป เอ้ยมันหนีขึ้นไปนะครับทุกคนครับเอ้ยมันหนีขึ้นไปก็ดันไม่เล่นพลาดอีก เออดันไม่เล่นพลาดอีก ปัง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 โป๊ะปัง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 โป๊ะปัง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 โป๊ะครับทุกคนครับกลางโล่ครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับ เอ้ยอย่าพลาดนะขอร้องขอร้องอย่าพลาดบ่อยเออ นี่แน่ ฟาดเข้าไปครับปัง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 โป๊ะปัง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 โป๊ะปัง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 โป๊ะครับทุกคนครับตีไว้เออ นี่แน่ตีเข้าไปอีกครับทุกคนครับ เออสวยสวยครับตีเข้าไปสวยก็ตีเข้าไป ตีไม่โดนครับเฮ้ยแขนสั้นไปนิดนึงครับทุกคนครับ อ่าได้ถึงตัว โอ นะครับทุกคนครับได้ถึงตัว โอ ค่อนข้างจะโอเคนะทุกคนนะตัว โอ แปลว่าโอเคครับทุกคนครับตัว โอ แปลว่าโอเคเออ
古华生命
อืม
好好站稳了，
เอาสิ เอาสิเอาเลยครับทุกคนครับเอาเลยเอากับไอ้ลูกคนนี้แหละเออ ดูดพลังงานไปเรื่อยๆครับทุกคนครับดูดพลังงานไปเรื่อยๆจังหวะนี้ครับแตกแล้วแตกแล้วครับอ้อมมาทางนั้นนี่เออ อันติครับทุกคนครับอันติก่อนอันติก่อน อันติก่อนอันติก่อน อุ้ยโอ้โหกว่าจะไล่ skill ครบ ลากเป็นนานมากเออไล่ skill นานไปหน่อยนึงเออ หวังว่าจะยังไม่ยืนนะหวังว่าจะยังไม่ยืนเออหวังว่าจะยังไม่ยืนยืนแล้วครับทุกคนครับยืนแล้ว ยี่สิบวินะครับทุกคนครับยี่สิบวิ ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะเออยี่สิบวิได้ไหมล่ะ
鱼雷，
นี่แน่ครับทุกคนครับ อืม
微光无射，
สิบวินะครับทุกคนครับเก้าแปด
之时。
เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง เออหมดจดครับทุกคนครับเฮ้ย ไอ้ชิโนบุโอ้โหดีดีพี่บอกเลยว่าชิโนบุค่อนข้างโอเคเลยเห็นไหมครับทุกคนครับ เออ ไฟฟ้าสองน้ำสองนะครับทุกคนครับ damage ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเมื่อกี้เราใช้อ่า เริ่มจากไรเดนนะครับทุกคนครับไรเดนก็ พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคนครับความชำนาญธาตุสามร้อยแปดสิบสี่นะทุกคนนะเอ่ออัตราคริหกสิบเก้านะครับความแรงคริหนึ่งร้อยสามสิบแปดเท่านั้นนะครับฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อาวุธที่ใช้คือ The Dragon Band นะครับทุกคนครับกลุ่มดาวศูนย์นะครับพรสวรรค์หกหกหกนะครับอย่าลืมบอก ไอ ดี พี่หกหกหกนะครับ เออไปเอาอยู่นะทุกคนนะตัวซับนะครับหกหกหกนะครับ เอ่ออาวุธที่ใช้ฟาวิเนียสนะครับทุกคนครับ อ่าเซตก็จะเป็นเซตนี้นะทุกคนนะน้ำสอง วันเดอร์สองนะครับทุกคนครับสถานะก็ อ่าหกสิบเจ็ดนะครับทุกคนครับร้อยห้าสิบสามนะทุกคนนะความชำนาญธาตุร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับนิดหน่อยนะเออฟื้นฟูพลังงานเห็นไหมร้อยแปดสิบนะครับฟื้นฟูพลังงานร้อยแปดสิบนี่คือใส่คู่กับฟาวิเนียสนะพี่บอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเป็นธนู recharge ตัวอื่นต้องสองร้อย up นะเออต้องสองร้อย up ถ้าฟาวิเนียสก็จะลดลงมาได้หน่อยเพราะว่ามันจะมีธนูตัวอื่นที่มันได้ damage ช่วยไงแต่ฟาวิเนียสมันไม่ได้ช่วย damage มันช่วย recharge อย่างเดียวนะครับ อืมแต่ว่า เราต้องการให้มันมัน loop ได้แบบเมื่อกี้เลยนะเออ อ่าส่วนยูโกฮากินะครับทุกคนครับยูโกฮากินะ พรสวรรค์นะครับหกนะครับหกหกนะทุกคนนะแต่ว่ากลุ่มดาวมัน ซี หก นะครับ artifact ที่ใส่นะครับเป็น Emblem สี่นะครับทุกคนครับอาวุธที่ใช้คืออาวุธสามดาวนะครับ The Cool Steel นะทุกคนนะสถานะโดยรวมนะครับทุกคนครับความชำนาญธาตุหกสิบเอ็ดนะครับอัตราครีหกสิบเอ็ดความแรงครีแปดสิบสามนะครับฟื้นฟูพลังงานสองร้อยสิบสี่นะสังเกตว่าเน้นไว้ที่ฟื้นฟูพลังงานอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนครับเออ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับตัว Kuki Shinobu ของเรานะครับทุกคนครับเออ Kuki Shinobu ของเราเลเวลก็แปดสิบสองนะครับทุกคนครับความชำนาญธาตุห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับเออมันลดลงคราวที่แล้วที่พี่รีวิวมันหกร้อยใช่ไหมแล้วพี่แบบอ่า แบบเซียนไงทุกคนเซียนเออแบบเอ้ยเอาแบบ ไปบวกขนนกใหม่อ่ะแล้วแบบขนนกความชำนาญธาตุมาแล้วก็ย่อยอันเดิมจะไปบวกอันใหม่กะว่าจะได้เยอะขึ้นครับปรากฏว่าแหกนะทุกคนนะเออไม่เข้าครับเลยแบบบวกไปบวกมาเลยแบบเสียของไปหมดเลยครับขนนกมีอยู่สี่ห้าอันบวกสุดท้ายแล้วได้แบบไม่ดีมาเลยนะเออก็เลยแบบเบาลง ยอมรับสภาพนะครับเออไม่น่าเซียนเออไปย่อยขนนกเดิมไปบวกอันใหม่นะครับ บอกเลยว่าผิดพลาดอย่างแรงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ สี่ศูนย์ นะครับพรสวรรค์หกหกหกนะครับ เออก็ยังเอาอยู่ก็ยังเอาอยู่เลือดมีแค่ สองหมื่นแปดพัน นะเออความชำนาญธาตุห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับอาวุธที่ใส่คือดาบอ่าสำนักคูก้านะครับทุกคนครับ artifact ก็เป็น heal สองนะครับ wonder สองนะครับ อ่ะ จงลี่นะครับทุกคนครับจงลี่อ่าตอนนี้พี่ใส่จงลี่ no base สองแล้วก็ใส่ เอช พี สองนะครับทุกคนครับ เพราะว่าตอนแรกพี่บวก เอช พี มาพี่จะเอาไปใส่ให้อะไรนะ ใส่ให้ยี่หลานแต่ว่าเอ่อยี่หลานเขาต้องไปทาง recharge มันจะดีกว่าก็เลยมาใส่ให้จงลี่นะครับทุกคนครับ เออส่วนอาวุธนะครับเป็นหอกทิ่มปลานะครับทุกคนครับ artifact ก็กลุ่มดาว ซี สอง นะครับทุกคนครับพรสวรรค์คือหกเก้าเก้านะหกเก้าเก้านี่คือเพิ่มอาจอ่าโล่เข้ามานะครับเพื่อให้มันแข็งขึ้นอีกนิดนึงมันมันค่อนข้างมีผลนะครับทุกคนครับเออ การที่จงลี่อ่าถ้าเราไม่ได้มาปาร์ตี้ดินสองอ่ะเออแล้วอ่าเราใช้ตัวอื่นยืนตีเยอะๆเนี่ยเราก็ควรจะให้มันหนาๆนิดนึงครับมันจะได้แบบสะดวกโยธินนิดนึงนะทุกคนนะ โอเค ซูโคส ให้ดูซูโคสหน่อยก็ได้ ซูโคสหกหกหกนะครับทุกคนครับกลุ่มดาว ซี หก นะครับ artifact ก็คือลมสี่นะครับอาวุธก็จะเป็นแมปป้าแมนะครับทุกคนครับสถานะโดยรวมคือหกร้อยเก้าสิบแปดนะครับทุกคนครับอัตราคริไม่มีนะครับฟื้นฟูพลังงานไม่มีด้วยนะเออเพราะว่ามัน ซี หก มันกระพือได้สองครั้งมันค่อนข้างจะเก็บได้ดีพอสมควรครับทุกคนครับเก็บได้ดีพอสมควรถ้ามากับปาร์ตี้แบบลมสองนี่คือจะดีมาก นะอืม ความชำนาญธาตุหกร้อยเก้าสิบแปดนะครับ อ่า เซียงหลิงเซียงหลิงอ่ามีคนถามว่าเซียงหลิงควรจะเท่าไหร่นะครับเซียงหลิงพี่นะครับอาวุธคือ อ่าหอกอินาซึมะนะครับอ่าหอกอินาซึมะคือเวลาปล่อยคูบ้าไปแล้วนะครับมันจะดูดพลังเราไปนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นมันจะเด้ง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 กลับขึ้นมาครับทุกคนครับ ก็จะทำให้อ่าพลังงานมันเต็มเร็วนะครับ artifact ที่ใส่ก็คือเป็นไฟสอง Gladiator สองนะครับเอออันนี้ก็คือ จริงๆใส่อะไรก็ได้แหละพี่บอกเลยเพราะว่าเราเน้น recharge นะทุกคนนะเป็น ซี หก นะครับพรสวรรค์หกหกหกนะครับทุกคนครับสถานะโดยรวมนะทุกคนนะความชำนาญธาตุสองร้อยสามสิบเก้านะครับอัตราคริหกสิบห้าความแรงคริหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแต่ว่าการฟื้นฟูพลังงานพี่มีหนึ่งร้อยหกสิบนี่คือพี่ใส่คู่กับหอกอินาซึมะนะเออแต่ถ้าใครใส่คู่คู่กับหอกอื่นเนี่ยอาจจะต้อง recharge ก็อาจจะต้องหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยนะพี่บอกเลยเมื่อก่อนพี่เล่นรู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับเออแต่ว่านี่พอเปลี่ยนหอกแล้วก็เลยแบบลดลงมาได้นิดนึงนะครับเออถ้าใส่หอกฟาวิเนียสก็หนึ่งร้อยหกสิบได้นะอืม อ่า เบนิสเบนิส เมื่อกี้เราเล่นคู่กับเบนิส เบนิสใส่ฟาวิเนียสนะครับ เพื่อเติมพลังงานได้ดีๆนั่นแหละนะทุกคนนะ เพื่อมาเติมพลังงานได้ทีๆนะครับ ใส่ไฟสองกาเดเตอร์สองเหมือนกันครับทุกคนครับ กลุ่มดาวก็ สี่ ห้า นะ ยังไม่ปลดหกนะ เดี๋ยวพี่จะปลดนะ พี่บอกเลยว่าพี่จะปลดหกนะ เออ พี่เล่นไม่เหมือนชาวบ้านหรอก จริงๆ พี่บอกเลยว่ามันดี ซี หก ของเบเนตเนี่ย แต่คนอื่นเขา เล่นสาย buff damage showcase อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ มัน ดี พี เอส มันต่ำทุกคน มัน damage สูง ดี พี เอส ต่ำ มันสู้สาย combo ไม่ได้หรอกนะ เออ นี่เราเล่นสายฟรี เราใส่แค่ของกระหลัวกระหลัวเรายังแบบเก็บเก้าดาวได้เลยนะครับ เออ พรสวรรค์หกหกนะครับทุกคนครับ นี่หกเลเวลหกเองนะ พรสวรรค์พี่นะ พี่บอกเลยว่าเบนิสพี่ เออ สถานะโดยรวมนะครับทุกคนครับ อ่า อัตราคริหกสิบ เก้าสิบเจ็ดนะ ความชำนาญห้าสิบนะครับ ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยสี่สิบ นะครับ ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยสี่สิบ เออ วงตลอดนะ เน้นวางวงนะครับ วงมาตลอดนะ เออ เลือดอยู่ที่ อ่า หมื่นเก้า นะครับ เลือดอยู่ที่ หมื่นเก้า ตัวนี้นี่ควรจะ ถ้าปั้นแบบไม่อะไรมากนะ
等等等，
หนึ่งคืออันดับแรกคือ Energy Recharge ต้องมาก่อนครับ
哪里 来的？
อันดับที่สองคือที่เราต้องใส่ก็คือเลือดนะทุกคนนะ เพราะว่า Artifact มันจะไม่มีผลต่อการ buff นะครับ buff แรงไม่แรงขึ้นอยู่กับ level skill อย่างเดียวนะทุกคนนะ เออ กับอาวุธแบบอาวุธ base เท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ค่อยมีผลหรอกนะ อืม โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับทุกคนครับ
我居然沦落到如此闲散的。
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า